โอ้
โอ้โหเล่นใหญ่อีกแล้ว
ข้างหน้าก็ดันมีม่านสีขาวมีควันเยอะๆออกมาอีก โอ้โหโต๊ะอย่างนี้
Skill test เหรอ
ไม่ไม่มีเขียงมีเขียงมีเขียง
โอ้หมอกเต็มสตูดิโอเลย
และการแข่งขันในรอบนี้คือบททดสอบความคิดสร้างสรรค์หรือ Invention Test โจทย์ของพวกคุณในครั้งนี้เป็นโจทย์ที่ไม่เคยมีมาก่อนใน MasterChef ประเทศไทย และเป็นอีกหนึ่งโจทย์ที่ท้าทายที่ต้องใช้ความรู้และความสามารถในการจัดการเราหวังว่าพวกคุณจะรับมือกับโจทย์นี้ได้เป็นอย่างดีนะครับ
ทำไมมีควันด้วยค่ะ
โจทย์นี้คือนวัตกรรมทางด้านอาหารที่จะต้องใช้ความรอบรู้และความเข้าใจอย่างลึกซึ้งทางด้านเทคนิคและทางด้านวิทยาศาสตร์ขั้นสูง
เป็นวิทยาศาสตร์ขั้นสูง
ลิควิดไนโตรเจนแน่ๆ
มันดูแบบยากเกินคำว่า Master Chef ไปแล้วอะ
และโจทย์ที่พวกคุณจะต้องเจอในวันนี้ก็คือ
ไมโครเวฟ
ไมโครเวฟ
โอ้
โห
จะเป็นลม นวัตกรรมแสนอลังการของเชฟเอียนก็คือไมโครเวฟ
เป็นไงครับวิทยาศาสตร์ขั้นสูงไหมครับ
ว้าว
ไมโครเวฟเป็นเครื่องใช้ไฟฟ้าในครัวที่มีใช้แทบทุกบ้านเพราะเป็นอุปกรณ์ที่ช่วยอำนวยความสะดวกในการอุ่นอาหารนอกจากนั้นไมโครเวฟยังสามารถใช้ประกอบอาหาร บางชนิดได้
ในรอบนี้พวกคุณจะต้องปรุงอาหารด้วยเตาไมโครเวฟให้ออกมาเป็นอาหารที่มีรสชาติดีมีความคิดสร้างสรรค์ อาหารทุกจานจะต้องปรุงสุกทุกวัตถุดิบโดยห้ามใช้เครื่องมือหรืออุปกรณ์ให้ความร้อนใดๆทั้งสิ้นยกเว้น ไมโครเวฟเท่านั้น
ว้าว
ค่อนข้างท้าทาย มีแค่ไมโครเวฟให้ค่ะ เพราะฉะนั้นอาหารที่ปรุงสุกและผ่านความร้อนต้องมาจากเตาไมโครเวฟเท่านั้น
ชีวิตเราไม่เคยต้องอยู่ด้วยไมโครเวฟเลย ไม่เคยใช้ไมโครเวฟ เกินหนึ่งนาที คือเราถนัดแบบเตาถ่าน อะไรที่มัน manual
คิดอะไรไม่ออกอ่ะทำอะไรอ่ะ คนอะไรใช้ไมโครเวฟทำอาหาร
แก้มยุ้ยกับเตอร์เป็นผู้ชนะในรอบที่แล้ว ในรอบนี้จึงผ่านเข้ารอบไปได้เลย โดยที่ไม่ต้องแข่งขัน ขอเชิญที่ชั้นสองค่ะ
โชคดีมาก ที่ผมกับพี่แก้มยุ้ยได้ขึ้นไปข้างบน
ดีใจมาก ๆ ที่ไม่ต้องทำอาหารด้วยไมโครเวฟ
และขอเชิญทุกคนประจำที่ station ค่ะ
ถึงแม้ว่าเราจะเสียใจรอบก่อนหน้านี้ แต่เราก็ต้องฮึดในรอบนี้ครับ แล้วก็ผ่านรอบนี้ไปให้ได้ครับ
พวกคุณทั้ง สี่ คนมีเวลาเพียงแค่ หกสิบ นาที ในการทำเมนูปรุงสุกจากเตาไมโครเวฟ ซึ่งนั่นหมายความว่าอาหารของพวกคุณจะต้องใช้ความร้อนในการปรุงให้สุกอย่างชัดเจน โดยที่เรามีเตาไมโครเวฟเตรียมไว้ให้พวกคุณแล้วนะคะที่ใต้ station ถ้าพร้อมแล้ว เริ่มค่ะ
Haley Konya, H group.